สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่าน ที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและกันทรลักษ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง สี่สิบห้า ซี แซด News ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือจานสีส้ม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะ จังหวัดศรีสะเกษร่วมกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี ธนาคารธกส และมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษลงนามความร่วมมือขับเคลื่อนจังหวัดศรีสะเกษเป็นศูนย์กลางธุรกิจไก่โคราชอินทรีย์แบบครบวงจรค่ะ เมื่อเวลา สิบนาฬิกาของวันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ที่ห้องประชุมวิเศษสิงหนาถชั้นสอง ศูนย์ศิลปะและวัฒนธรรม อาคารเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสฉลองพระชนมายุ ห้า รอบ มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษ นายวัฒนาพุทธิชาติผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ประกาศสิทธิ์อนุภาพแสนยากร อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษ นายธนารัตน์ งามวลัยรัตน์ ผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร และรองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์อนันต์ทองระอา อธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี ได้ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ โครงการความร่วมมือเพื่อขับเคลื่อนจังหวัดศรีสะเกษเป็นศูนย์กลางธุรกิจไก่โคราชอินทรีย์ครบวงจร ระหว่างจังหวัดศรีสะเกษมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษและธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร โดยมีรองศาสตราจารย์ ดรอมรรัตน์โมรี หัวหน้าศูนย์ความเป็นเลิศด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรมเพื่อการพัฒนาธุรกิจไก่โคราช คณะผู้บริหาร คณะอาจารย์ และกลุ่มเกษตรกร ร่วมเป็นสักขีพยาน รองศาสตราจารย์ ดรอมรรัตน์โมรี หัวหน้าศูนย์ความเป็นเลิศด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรมเพื่อการพัฒนาธุรกิจไก่โคราชกล่าวค่ะว่าไก่โคราชเป็นผลงานวิจัยที่ได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัยและมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี โดยมีเป้าหมายเพื่อให้เกษตรกรใช้เป็นเครื่องมือในการประกอบอาชีพแบบยั่งยืน และคาดหวังให้เป็นส่วนหนึ่งของการลดปัญหาความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจและสังคม ซึ่งไก่โคราชมีเป้าหมายให้เป็นอาชีพของเกษตรกรมากกว่า สี่ร้อย ราย และได้สร้างเม็ดเงินหมุนเวียนประมาณ สี่ร้อย ล้านบาท ปัจจุบันจังหวัดศรีสะเกษมีพื้นที่อินทรีย์ที่สมบูรณ์แห่งหนึ่งของประเทศไทย และเป็นศูนย์ความเชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรม เพื่อการพัฒนาธุรกิจไก่โคราช จากข้อมูลเชิงลึกของไก่โคราชที่เลี้ยงในระบบอินทรีย์ พบว่าไก่โคราชอินทรีย์มีเนื้อที่มีกรดไขมันโอเมก้าสาม คอลลาเจนและโปรตีนที่มนุษย์ใช้ประโยชน์ได้สูง เหมาะสำหรับเด็กนักเรียนและผู้สูงอายุ จึงเป็นโอกาสที่ดีของเกษตรกรและผู้ประกอบการในการประกอบอาชีพเลี้ยงไก่อินทรีย์ การผลิตลูกไก่ การผลิตวัตถุดิบอาหาร การผลิตอาหารไก่อินทรีย์ ซึ่งจังหวัดศรีสะเกษเป็นผู้สนับสนุนการขับเคลื่อนการประชาสัมพันธ์การตลาด และธกส.จะให้สนับสนุนการทำงานของเกษตรกรและผู้ประกอบการ มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษเป็นบุกเบิกเส้นทางการตลาดและมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี ร่วมวิจัยและพัฒนาเพื่อทำให้ไก่ดีเด่นยิ่งขึ้น จึงทำให้อาชีพการผลิตไก่อินทรีย์ที่จังหวัดศรีสะเกษกลายเป็นอาชีพแบบยั่งยืนได้อย่างแท้จริง การผลักดันให้จังหวัดศรีสะเกษกลายเป็นศูนย์กลางการผลิตไก่โคราชอินทรีย์แบบครบวงจร ทางนี้เพื่อเป็นการสร้างโอกาสใหม่ในการประกอบอาชีพต้นแบบให้กับจังหวัดอื่นๆต่อไปค่ะ